การปฏิเสธไม่ให้ใครยืมเงินเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจ แต่บางครั้งก็จำเป็นต้องทำเพื่อรักษาสถานการณ์ทางการเงิน และรักษาสัมพันธภาพที่ดีไว้ นี่คือ 5 วิธีปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจนครับ วิธีปฏิเสธที่ 1 ช่วงนี้สถานการณ์ทางการเงินของฉันก็ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เลยไม่สะดวกให้ยืมจริงๆ เป็นการอธิบายสถานการณ์ส่วนตัวอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องลงรายละเอียดมากและแสดงความเสียใจที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ วิธีปฏิเสธที่ 2 ฉันค่อนข้างมีหลักการว่าจะไม่ให้ใครยืมเงิน เพราะเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะ เป็นการอ้างถึงหลักการส่วนตัวทำให้การปฏิเสธดูหนักแน่นขึ้น และหลีกเลี่ยงการทำให้รู้สึกว่าเป็นการปฏิเสธเฉพาะบุคคล วิธีปฏิเสธที่ 3 ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่ฉันพอจะช่วยได้บอกได้เลยนะ แต่เรื่องเงินช่วงนี้คงต้องขอผ่านจริงๆ เป็นการแสดงความเต็มใจที่จะช่วยเหลือในด้านอื่นๆ แทนเพื่อรักษาน้ำใจและความสัมพันธ์ วิธีปฏิเสธที่ 4 ฉันเข้าใจเลยว่าคุณอาจจะกำลังลำบาก แต่ตอนนี้ฉันเองก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบอยู่หลายอย่าง เลยไม่สามารถให้ยืมได้จริงๆ เป็นการแสดงความเข้าใจในสถานการณ์ของอีกฝ่าย และอธิบายถึงภาระของตัวเอง วิธีปฏิเสธที่ 5 ต้องขอโทษจริงๆนะที่ไม่สามารถช่วยเรื่องเงินได้ แต่ถ้ามีอะไรที่ฉันสามารถช่วยหาข้อมูลหรือให้คำแนะนำได้บอกมาได้เลยนะ เป็นการปฏิเสธอย่างสุภาพพร้อมเสนอความช่วยเหลือในรูปแบบอื่นแทน เคล็ดลับเพิ่มเติมในการปฏิเสธ 1. พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจและเห็นใจ แม้จะปฏิเสธแต่การแสดงความเข้าใจและความเสียใจจะช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกดีขึ้น 2. หลีกเลี่ยงการให้ความหวังลมๆแล้งๆ อย่าพูดว่าไว้โอกาสหน้านะ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าจะให้ยืมในอนาคต 3. ไม่ต้องรู้สึกผิด การตัดสินใจเรื่องเงินเป็นสิทธิ์ของคุณ และคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดที่ไม่สามารถให้ยืมได้ หวังว่าวิธีเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้คุณสามารถปฏิเสธได้โดยสบายใจนะครับ